กล้วยนวลจันทร์เครือใหญ่มาก ออกสองเครือแล้วค่ะ เพิ่งเห็นสัปดาห์ที่แล้วมาเห็นเครือเดียว นี่อีกเครือนึงอยู่นี่ค่ะ ใหญ่พอๆกันเลย เพราะว่าสองต้นนี้ปลูกคู่กัน แล้วก็ออกหน่อมาอีกเต็มเลย นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้ปลูกคู่กัน ส่วนนี้คือลูกรุ่นแรก ลูกรุ่นแรก ลูกรุ่นสอง นี่ก็ลูก นี่ก็ลูก เดี๋ยวพอเก็บเครือกล้วยป้าส้มก็จะขุดหน่อขายเนาะ มีคนอยากได้ก็แบ่งกันไปปลูก ตอนที่ป้าส้มอยากได้ป้าส้มก็หาหาอยู่นานหายากค่ะ แต่ละเจ้าก็ราคาแพงด้วย ก็เลยยังไงก็ซื้อเพราะว่าอยากได้เนาะ เรากินแล้วอร่อยอะค่ะ คือสวนที่เราซื้อเขากินอะเขาไม่ขายหน่อ เขาไม่มีคนขุด ก็เลยไม่ได้ ทีนี้พอเราปลูกแล้วมีคนอยากได้เราก็เลยจะแบ่งให้ นี่ค่ะ โห เมื่อวานนี้ขุดไปสี่หน่อ ก็ยังเหลือตั้งสี่หน่อ เยอะมาก ขุดไปหน่อใหญ่ๆเลยค่ะ หน่อเล็กก็เก็บไว้ก่อน กล้วยนวลจันทร์ ขุดไปปลูกที่อุดรเนาะ แบ่งไปปลูกที่นู่น ที่นู่นก็ทำสวนเหมือนกันค่ะ นี่เป็นชมพู่ คราวที่แล้วป้าส้มบอกชมพู่น้ำดอกไม้ แต่จริงๆน่าจะเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์ น่าจะเป็นทับทิมจันทร์ เท่าที่นึกได้นะ ไม่ใช่น้ำดอกไม้เนาะ พูดผิด นี่มะนาวยักษ์ เอาล้อยางรถยนต์มาครอบให้เขา เขาจะได้หนีหญ้าได้หน่อย กล้วยหอม ดูสภาพร่อแร่จะได้กินไหม เดี๋ยวป้าส้มจะพามาเก็บ
10 โมงกว่าแล้ว
ฝรั่ง มะเดื่อฝรั่งอิรากี้ ที่เมื่อวานยังไม่สุกขนาดนี้เลย เมื่อวานยังแบบว่า ลูกขาวๆแก้มแดงๆ วันนี้สุกจัดแล้ว แล้วน้องนกชิมไปแล้วด้วย น้องนกชิมไปแล้ว เมื่อวานยังไม่สุกเลย แสดงว่าเขาเร็วมากเลยนะ คือก่อนสุกนี่ไม่เร็ว ก็เคี้ยวๆอยู่อย่างนั้นเป็นเดือนๆ แต่พอสุกนี่คือวันสองวันเห็นผล ลุงขวัญเรียกแล้ว ไปดีกว่า